สวัสดีค่ะ พีชี่อยู่ที่งานบุรีรัมย์มาราธอนสำหรับบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบสาม Presented by เครื่องดื่มตราช้าง ปีนี้เข้าสู่ปีที่ เจ็ด แล้วนะคะ พีชี่ได้รับเกียรติจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ กับปีที่ เจ็ด ของบุรีรัมย์มาราธอนและ เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์นะคะ Seven Wonder of Buriram Marathon ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปร่วมพิสูจน์กันว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและบุรีรัมย์มาราธอนในปีนี้สนับสนุนหรือมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะ คืองาน Expo ก่อนที่ทุกคนเขาจะไปเริ่มวิ่งกันนะคะ ก็มีกิจกรรมมากมายจากบูธสปอนเซอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีที่ช้อปปิ้งด้วย มีนักวิ่งมารับ bib มาร่วมกิจกรรมมาช้อปปิ้งแอบไปเดินดูของขายเยอะมาก แล้วก็มีกิจกรรมมากมายที่นักวิ่งเขาก็ไปร่วมสนุกร่วมเล่นร่วมตอบคำถามกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ชี่จะพาไปหนึ่งบูธค่ะ นั่นคือบูธของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เดี๋ยวไปดูกันว่าบูธการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีอะไรบ้าง แล้วก็ไปร่วมพูดคุยกับผู้ใหญ่ของทททกันด้วยค่ะ ไปเลย แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วนะคะ อยู่กับพี่กุ๊กค่ะ คุณสรัสวัสดีอาสาสภกิจนะคะ ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้พี่กุ๊กเล่าให้ฟังหน่อยว่าบูธการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในปีนี้ มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ปีนี้เราเล่นเรื่อง สามร้อยหกสิบห้า วันมหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวันนะคะ
ค่ะ
และบุรีรัมย์เนี่ยเที่ยวได้ทุกวันจริงๆ ทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วันเลยค่ะ
เช่นต้นปีแบบนี้ก็จะมีงานวิ่ง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะมีการแข่งรถ
งานวิ่ง
การแข่งฟุตบอล
ใช่
แล้วก็ปิดท้ายสิ้นปีอย่างยิ่งใหญ่โมโต
ใช่
จี พี ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนี่สนับสนุนบุรีรัมย์มาราธอนมา
ค่ะ
เจ็ด ปีตลอด เจ็ด ปี ปีนี้เข้าสู่ปีที่ เจ็ด
ปีนี้ต้องบอกว่าเรามีคนที่สมัครเข้ามาวิ่งเนี่ยถึง สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความสนุกสนานนะคะที่เราเตรียมไว้รอรับนักวิ่งทั้งทุก category เลยนะคะ
ค่ะ
อย่างใน ChangInternationalCircuit เนี่ยเดี๋ยวสักครู่พอปล่อยตัวแล้วเนี่ยเรามีเรื่องของกองเชียร์ทั้ง ห้า ภูมิภาคนะคะซึ่งจะดึงอัตลักษณ์ของ
อ่า
ห้า ภูมิภาคเลยมานะคะพี่ว่ามันมันสนุกมากเลยอ่ะ บอกไม่ถูกมันต้องมากันเองนะคะ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยท่านต้องสมัครมานะคะ
ค่ะ
ปีหน้านี่ต้องสนุกกว่านี้แน่นอนนะคะค่ะ
เอาเป็นว่าฟังพี่กุ๊กพูดมาแล้วจินตนาการไม่ออกว่ามันสนุกยังไง กองเชียร์ที่บอกว่าปิดทั้งเมือง แสงสีเสียงตอน night run เป็นยังไง เดี๋ยวพีชี่พาไปดู แล้วจะพาไปดู ห้าภาคของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยว่าการแตกความแตกต่างของแต่ละภาคเนี่ยเขาแตกต่างกันยังไงแล้วจะไปร่วมเต้นเผื่อไปเจอพี่กุ๊กพี่บูด้วย
เดี๋ยวไปเต้นกันค่ะ
ไปเต้นด้วยกันขอบคุณค่ะ
ไปเชียร์เชียร์ค่ะสวัสดีค่ะ
เที่ยวบุรีรัมย์สามร้อยหกสิบห้าวัน Amazing ยิ่งกว่าเดิม เอาละค่ะที่บอกว่าจะพามาสัมผัสกับ เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์นะคะ หรือว่า Seven Wonder of Buriram Marathon ตอนนี้พี่ชี่มาอยู่ที่ หนึ่ง สิ่งมหัศจรรย์แรกนั่นคือตัว S นะคะ S ที่ว่านี้นั่นคือ Standard ค่ะ Standard ที่ว่านะคะ เพราะว่าการจัดการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนนี้นะคะ จัดภายใต้มาตรฐานระดับโลกของสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติ หรือว่า World Athletics Road Race และจุดที่พี่ชี่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือจุดออกสตาร์ทค่ะ ทุกคนจะได้ออกสตาร์ทใน track รถยนต์ระดับนานาชาติใน ChangInternationalCircuit จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สนามแข่งรถแห่งนี้ค่ะ ได้รับการรองรับนะคะ จากสหพันธ์แข่งรถนานาชาติ ในระดับ เอฟ ไอ เอ เกรด หนึ่ง แล้วก็ เอฟ ไอ เอ็ม เกรด A ด้วยนะคะ สามารถจัดการแข่งขันทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ไม่ว่าจะเป็น MotoGP แล้วก็ เอฟ วัน ที่นี่เลยถ้าคุณไม่ได้เป็นนักวิ่ง โอกาสที่คุณจะมาอยู่ใน track แห่งนี้มันยากมากจริง ๆ ค่ะทุกคน และอีกหนึ่ง standard สุดท้ายนะคะ พอหลังจากเราวิ่งกันจบแล้วที่เส้นชัยค่ะ จุดหมายปลายทางของนักวิ่งทุกคนอยู่ที่ช้างอารีนานะคะ เป็นสนามฟุตบอลที่ได้รับการรองรับจากฟีฟ่า เอ เอฟ ซี แล้วก็ เอ เอฟ เอฟ โอ้โห มันจะสุดยอดมาตรฐานระดับโลกอะไรขนาดนี้ละเนี่ย สู้ตายฮะ ยี่สิบเอ็ดโล เดี๋ยวจะไปแวะเต้นทุกบูธเลย และนี่นะคะคือสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่สองหรือว่า Energy of Buriram ค่ะ เพราะว่าในสนาม ChangInternationalCircuit แห่งนี้นะคะ จะมีกองเชียร์จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ อยู่ตามจุดต่างๆเต็มไปหมดเลยมาจาก ห้า ภาคด้วยกันค่ะ เหนือ ใต้ อีสาน กลาง แล้วก็ตะวันออกนะคะ แล้วก็คือคักแบบนี้แต่งตัวแฟนซีด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยได้ ซึ่งด้านหลังพิชชี่นี้เนี่ยคือภาคใต้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทุกทุกภาคเลยว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ อีสาน อีสานนี่นะเขาได้แนวคิดมีบุญบั้งไฟ แล้วก็นี่ดูสิ เออ เป็นวัฒนธรรมของชาวอีสานค่ะ นี่เรากำลังจะถึงกองเชียร์ภาคเหนือค่ะ ต้องเข้าไปสวัสดีกะเจ้า ถึงภาคเหนือแล้วนะกะเจ้า เออ ตอนนี้นะคะพี่ชี่อยู่กับกองเชียร์ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่บอกว่ามี ห้า ภาค ในสนาม ChangInternationalCircuit ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาจัดให้แต่ว่าด้านนอกสนามยังมีกองเชียร์อีกเยอะมากทุกหัวมุมถนนเลย เดี๋ยวจะพาไปสัมผัสกันค่ะ อันนี้จุดพยาบาลก่อน ฉีดสเปรย์คลายกล้ามเนื้อค่ะ ฉีดให้หน่อยค่ะ นี่เลยค่ะ สิ่งมหัศจรรย์ที่ สาม ของบุรีรัมย์ มาราธอน สองพันยี่สิบสาม Presented by เครื่องดื่มตราช้างนั่นก็คือ Volunteer หรือว่าอาสาสมัครนะคะ เพราะว่าตลอดเส้นทางเนี่ย จะมีอาสาสมัครแบบนี้นี่แหละ ถ้ากล้ามเนื้อตึงเมื่อไหร่หรือไม่ไหวเมื่อไหร่นะคะ มาฉีดสเปรย์คลายกล้ามเนื้อได้เลย แล้วก็มีเตียงด้วยสำหรับใครที่ไม่ไหวจริงๆ จะนั่งพักจะอะไรก็ได้ ดูแลนักวิ่งตลอดเส้นทางนะคะ แล้วก็ยังมีจุดให้น้ำที่คอยให้น้ำโดยตลอดก็ไม่ขาดน้ำแน่นอน แล้วก็ยังมีแอบมีของกินให้ด้วย สุดยอดไปเลยค่ะ อุ้ย อร่อย อร่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ และนี่นะคะ สิ่งมหัศจรรย์ที่ สี่นะคะของบุรีรัมย์ มาราธอน สองพันยี่สิบสาม Presented by เครื่องดื่มตาช้างนะคะ ก็คือ Environmental หรือว่าบรรยากาศทั้งหมดนี่แหละค่ะ เพราะว่าตลอดรูทที่วิ่งมานะคะ เราจะได้ผ่านบรรยากาศอันสวยงามของจังหวัดบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ทางประวัติศาสตร์นะคะ มีวงเวียนรัชกาลที่หนึ่งข้างหลังพี่ชี่นี่เลย แล้วก็มีศาลหลักเมืองด้วยนะคะ มีสถานที่ทางธรรมชาติด้วย อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะคะ แล้วก็วนอุทยานเขากระโดงนะคะ และที่พี่ชี่ชอบมากที่สุด ก็คือวิถีชีวิตของชาวบุรีรัมย์ที่ออกมาคอยต้อนรับนักวิ่งอย่างเป็นกันเอง คอยช่วยเหลือตลอด มันเป็นอะไรที่เป็นเสน่ห์มากๆนะคะ ของการวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง อย่างที่ห้าเลยแล้วกันนั่นคือ night run ค่ะ แสงสีเสียงดูสิอลังการวิ่งไปไหนก็เจอแต่แสงแสงสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เราเจอกองเชียร์น่ารักอีกแล้วว่ะ และนี่ก็คือสิ่งมหัศจรรย์ที่ หก นะคะ หรือว่า Together นั่นเองค่ะ เราจะเจอเพื่อนนักวิ่งตลอดเส้นทางเลย บางคนเราก็รู้จักกันอยู่แล้วก็เฮ้ยสวัสดีเพื่อน แต่บางคนก็มารู้จักกันในเส้นทางนี้แหละนะคะ ก็เป็นถือว่าเป็นเส้นทางที่ทำให้เราเนี่ยได้เจอคนชอบวิ่ง รักสุขภาพแล้วก็พิชิตชัยชนะของตัวเองกับการเข้าถึงเส้นชัยไปด้วยกัน เพื่อนไปแล้วอะ ไหวไหมคะพี่ ตะคริวเหรอ ไปด้วยกัน เบาๆ เหยาะๆ เหยาะๆ ค่อยๆอ่ะหนูเดินเป็นเพื่อน สู้ๆ อีกสองโลเองพี่ พี่ทำได้ เข้าเส้นชัยแล้วทุกคนสุดยอดไปเลย ยี่สิบเอ็ด กิโลของพี่ชี่นะคะ โอ้โห นี่แหละ มันคือสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งสุดท้าย สิ่งที่เจ็ด happiness คือความสุข ความภาคภูมิใจของนักวิ่งนะคะ ที่ได้ชนะใจตัวเอง ได้วิ่งเข้าเส้นชัย แล้วจริงๆ ตลอดเส้นทาง มีความสุขเยอะแยะมากมายค่ะ ทั้งอากาศดี รูทวิ่งสวย แสงสวย เพื่อนร่วมทาง นักวิ่งด้วยกันดีหมด ชาวบ้งชาวบ้านต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนะคะ มีอาสาสมัครคอยบริการตลอดระยะทางเลยค่ะขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ที่พาพิชชี่มาสัมผัสบรรยากาศวิ่งมาราธอนที่ดีขนาดนี้ค่ะ สมกับแคมเปญเที่ยวบุรีรัมย์ สามร้อยหกสิบห้า วัน Amazing ยิ่งกว่าเดิมแล้วใคร ถ้าอยากจะสัมผัสแบบนี้ด้วยตัวด้วยตาของคุณเองนะคะ สมัครเลยปีหน้าห้ามพลาดนะ แล้วเจอกันค่ะ